การพากินวันนี้เราอยู่ที่ตำบลอ่างศิลาจังหวัดชลบุรีค่ะ และร้านอร่อยที่เราจะพาไปวันนี้ก็คือ ร้านห่อหมกแม่เย็นใจอ่างศิลา ได้รับรางวัลการันตีความอร่อยด้วยนะคะ ร้านนี้เปิดมานานเกือบ 30 ปีพอเท่าที่เราจำความได้นะ เราก็เห็นย่าเราอ่ะขายห่อหมกมันตั้งนานแล้ว ตอนนี้เราก็เลข3แล้วอะเนาะจำได้ว่าช่วยย่าขายตั้งแต่สมัยเด็กเลยอะแต่ถึงตอนเนี้ยย่าจะไม่อยู่แล้วอะหนูอยากจะบอกว่าหนูอะทำกับข้าวเก่งมากเลยนะย่า นอกจากห่อหมกแล้วหนูก็ยังทำอย่างอื่นอร่อยเยอะเลย ห่อหมกที่ร้านย่าเรานะ มีทั้งห่อหมกปลาแล้วก็ห่อหมกปูห่อละแค่ 15 บาทเองทุกคนค่ะถูกมากห่อหมกร้านนี้ไม่ใส่แป้ง ไม่ใส่ไข่นะคะ จริงๆแล้วว่าขึ้นราคาเป็นห่อละ 20 บาทก็ขายได้นะ เพราะว่าขั้นตอนการทำนะโอ้โห หลายขั้นตอนมากมา เริ่มจากการห่อก่อนเลย ที่ร้านเนี่ยจะมีผักอยู่ 3 ชนิดนะคะ มีใบยอ โหระพา แล้วก็กระหล่ำปี อันนี้พี่เวียงกำลังห่ออยู่ พี่เวียงอยู่กับย่ามาตั้งนานแล้วค่ะ เป็นมือขวาของย่าเลยก็ว่าได้ ทำแทนได้ทุกอย่างเก่งมากๆเลย เห็นไหมคะห่อหมกแต่ละห่อเนี่ยกว่าจะได้ไม่ใช่ง่าย ๆเลยนะ ถือเป็นงานละเอียดอย่างหนึ่งเลยค่ะ เพราะฉะนั้นราคา 15 บาทเนี่ยบอกเลยค่ะว่าไม่แพงถูกมากๆห่อไปห่อมาก็เต็มซึ้งแล้วค่ะ พร้อมที่จะนึ่งแล้ว นอกจากขายหน้าร้านแล้วนะคะ ก็ยังมีส่งร้านอาหารด้วยค่ะ แล้วก็รับทำตามออเดอร์ สามารถโทรสั่งจองได้นะ ครบกำหนดเวลาแล้วก็เปิดฝาซึ้งแล้วก็พรมน้ำได้เลยค่ะ เทคนิคนี้ช่วยให้ใบตองอ่ะ มีสีเขียวและสวยค่ะ
นี่คือเทคนิค ทำให้ใบตองเขียวนะคะ โอ้ร้อนๆเลย
มาค่ะ มาดูกันว่าห่อหมกแม่เย็นใจอ่างศิลาเนื้อเด้งขนาดไห้น
โอ ทุกคนเนื้อมันเด้งมากเลยอะ ดูนะห่อหมกร้านนี้ไม่ใส่แป้งไม่ใส่ไข่นะจ๊ะ โอ้ดูเนื้อปลาค่ะสิ เนื้อเด้งมากจริงเนื้อเด้งจริง
ห่อหมกร้อนๆพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันค่ะว่าห่อหมกที่ร้านแม่เย็นใจเนี่ย ผักมี 3 ชนิด แล้วแยกยังไง สังเกตยังไงว่าอันไหนใบอะไรนะคะ เริ่มที่ห่อนี้ค่ะ ตัด2แฉกเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เรียกว่าใบโหระพาค่ะ แฉกเดียวแหลมๆแบบนี้กะหล่ำปี และตัดตรงๆ ใบยอค่ะ บอกเลยว่าทานห่อหมกต้องกินใบยออร่อยสำหรับเพื่อนๆที่อยากลองทานห่อหมก แต่ว่ามาไม่ถูกก็สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะคะ หรือสังเกตง่ายๆค่ะ มาอ่างศิลาเห็นครกหินใหญ่ๆใช่ไหมคะ ตรงขึ้นไปเลยค่ะ แล้วก็จะเจอทางแยก ถ้าเลี้ยวซ้ายจะไปสะพานปลาให้เพื่อนๆเลี้ยวขวาลงมานะคะ ร้านห่อหมกแม่เย็นใจอ่างศิลาเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับร้านคุณเต้ยที่ขายอาหารแห้งค่ะ ตอนนี้พี่เวียงกำลังเรียงห่อหมกใส่กล่องนะคะ เรียงใส่ทำไมเยอะแน่นขนาดนี้อ๋อลูกค้าสั่งค่ะ ร้านห่อหมกเปิดให้บริการทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่6โมงเช้าจนถึงประมาณ 4-5 โมงหรือว่าของหมดนะคะ โทรสอบถามก่อนได้ โทรสั่งจองล่วงหน้าก็ได้นะคะ และนี่พี่เวียงกำลังเตรียมส่วนผสมสำหรับทำห่อหมกค่ะสำหรับวันพรุ่งนี้
เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะ เวลากวนห่อหมกจะอังน้ำแข็งไว้ที่ขอบขอบหม้อด้วย เพื่อให้เวลากวนเนี่ยห่อหมกเซ็ตตัวได้เร็วขึ้นค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะ และในระหว่างที่กวนเราจะต้องค่อยๆหยอดกะทินะคะ ห้ามใส่เร็วจนเกินไป เพราะบอกเลยว่าถ้าใส่เร็วเกินไปห่อหมกเหลวกว่าจะกวนให้มันเซ็ตตัวได้เนี่ยยากมาก เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะคะ
หลังจากที่ใส่กะทิตามสูตรเรียบร้อย สีก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ
ผ่านมาอ่างศิลาชลบุรีก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ